สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่ร่วมอนุโมทนาบุญมาผ้าป่าที่บ้านโนนแต้นะครับผม วัดป่าโนนสร้างไพร บ้านโนนแต้ ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดนครพนม เอ้ย จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง มาอัปเดตความคืบหน้าครับผม เป็น ขออนุญาตพากย์เสียงเองนะครับ เพราะว่าอ้ายลาวถ่ายมาให้ ลาว เพิ่นเว้าบ่เก่งว่าซั่น <laughs> ตอนนี้มุงองค์หลังคานะครับ มุงหลังคาองค์พระพุทธรูปนะครับ เสร็จไปแล้วองค์หนึ่งนะครับ องค์ที่แรกที่เฮาเฮ็ด ที่เฮาถ่ายลงนะครับ อันตัวนี้ ตัวที่เฮาเห็นอยู่นี่จะเป็นองค์ข้างหน้า องค์ที่สองนะครับ องค์ข้างหน้าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือน้อยเดียวครับ ก็พอมุงหลังคาเสร็จแล้วปุ๊บ เฮาก็สิทาสีองค์พระพุทธรูปนะครับพี่น้อง นี่ สวยงามครับ โครงสร้างเหล็กนะครับ เสาเหล็กแข็งแรงทนทาน เสาความหนา 5 มิลครับ 5 มิลก็ถือว่าหนาเติบนะครับ ฝังลงเลิก ฝังเป็นเกือบเมตรพู้นแหล้วครับ แล้วก็มีเนี่ย ตัวนี้เพิ่นเริ่มเอาหินเอาทรายมาลงแล้ว จะทำเป็นแท็งก์น้ำ จะเอาถังน้ำขึ้น ถังน้ำ 5,000 ลิตรขึ้นตั้งบนขาตั้งนะครับ จะเฮ็ดเป็นคล้ายๆ ประปาครับ ตัวนี้ใช้โซลาร์เซลล์ ใช้โซลาร์เซลล์ดึงขึ้นนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดึงขึ้นเพื่อไปพักไว้ในถังนะครับ พอพักไว้ในถังแล้วสิได้ใช้น้ำประปาทั่ววัดเลยนะครับ เพิ่นว่าสิเทคานก่อน เทคานแล้วก็สิวางเสา วางเสา วางแผ่นนะครับ บริเวณวัดก็มันมีความแห้งแล้งจักหน่อยครับ ก็เลยต้องได้เฮ็ดระบบชลประทานด้วยนะครับ <coughs> เฮาเฮ็ดก็หลายอย่างครับ มีติดไฟพร้อม มีมุงหลังคาพระสององค์นะครับ สวยงาม อันนี้เป็นองค์แรกนะครับ องค์แรกที่เฮาเฮ็ดนะ ที่เฮาเริ่มมุงเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวสิบอกบุญพี่น้องนะครับ สิปูกระเบื้อง จะปูกระเบื้องตรงเนี่ย ตรงรอบๆ นี้นะครับ รอบองค์พระประธานนะครับ ปูกระเบื้องหรือว่าเทเป็นพื้นปูนนะครับ เป็นลานปูนเพื่อให้พี่น้องได้สักการะบูชานะครับ เดี๋ยวก็สิซื้อพวกเชิงธูปนะครับ เชิงธูปเชิงเทียน กระถางธูปกระถางเทียนนะครับผม สำหรับพี่น้องที่ร่วมอนุโมทนาเข้ามานะครับผม ร่วมทำบุญมา ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับผม ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับ มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ให้มาเท่าใดก็ได้ให้กลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับผม มีความร่มเย็นคือจั่งพระนี่ครับ มีความสว่างไสวคือไฟนะครับ แล้วก็มีความราบรื่นไหลลื่นคือน้ำนะครับผม พี่น้อง สาธุครับผม